ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยสำหรับวิดีโอ สิบ อันดับศัตรูสุดหลอนภายในเกม ซึ่ง อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับ และใน อี พี นี้นั้นจะมีศัตรูตัวอะไรกันบ้าง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมกันได้เลยครับ Screamer จากเกม Silent Hill Downpour อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าพวกภูตผีปีศาจในเกม Silent Hill นั้นมักจะเกิดจากความรู้สึกผิดหรือว่าบาปภายในใจของตัวเองในเกม Silent Hill ภาคนั้นๆครับ ซึ่งปีศาจ Screamer ในเกม Silent Hill Downpour นั้นก็เกิดขึ้นมาจากความรู้สึกผิดของตัวเองเช่นกันครับ โดยเจ้าปีศาจ Screamer นั้นจะมีรูปร่างเหมือนกับมนุษย์เพศหญิง ปากของเธอนั้นฉีกขาด และเวลาที่เธอนั้นถูกโจมตี เจ้า Screamer นั้นก็จะกรีดร้องออกมาอย่างน่าหวาดกลัวเลยครับ อีกทั้งความสามารถในการต่อสู้ของเจ้า Screamer นั้นก็ค่อนข้างอันตรายเช่นกันครับ เธอนั้นสามารถโจมตีได้อย่างรวดเร็วในระยะประชิด ส่วนระยะไกลนั้นเราก็อย่าเพิ่งวางใจไปครับ เพราะเสียงกรีดร้องของเธอนั้นก็สร้างความเสียหายให้กับเราได้เช่นกันครับ Shade จากเกม The Evil Within จะเกิดอะไรขึ้นครับ หากคนสติไม่ดีนั้นมีพลังอำนาจในการสร้างสรรค์ปีศาจขึ้นมาได้ ซึ่ง Shade นั้นก็เกิดขึ้นจากสิ่งนี้แหละครับ เรื่องราวในเกม The Evil Within นั้น เรานั้นต้องเข้าไปอยู่ในหัวของลูวิกที่เป็นคนสติไม่ดีครับ และ Shade เองก็ถูกสร้างขึ้นมาจากพลังของลูวิกนั่นเอง ซึ่งนั่นก็ทำให้มันนั้นมีความแปลกแยกและคาดเดาไม่ได้ครับ โดยรูปร่างของมันนั้นจะเป็นปีศาจที่มีหัวเป็นแสงสปอตไลท์ ลำตัวของมันนั้นจะถูกคลุมด้วยผ้าสีขาว ส่วนขาของมันนั้นก็กลับเป็นขาของหญิงสาวที่มีความงดงามเป็นอย่างมาก และด้วยความแปลกประหลาดนี้เองก็ทำให้มันนั้นกลายเป็นปีศาจที่มีทั้งความน่ากลัว ความน่าขนลุก และเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ จนทำให้ผมนั้นจำมันได้เป็นอย่างดี แม้ว่าได้เผชิญหน้ากับมันเพียงแค่ครั้งเดียวก็ตาม The Watcher จากเกม The Evil Within เรายังคงอยู่กับเกม The Evil Within นะครับ ซึ่ง The Watcher นั้นก็คือหนึ่งในบอสที่เราต้องเผชิญหน้านั่นเอง ตัวของเขานั้นกำเนิดขึ้นมาจากไมล่าที่ต้องการหยุดเซบาสเตียนเอาไว้ ซึ่ง The Watcher นั้นจะเป็นปีศาจน้ำเมือกสีขาว รูปร่างของเขานั้นจะไม่คงที่ สามารถงอกส่วนต่างๆออกมาจากร่างกายได้ ซึ่งมันนั้นก็จะคล้ายๆกับปีศาจที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี อย่างเช่นพวกสลามนั่นเอง แต่เจ้า The Watcher ตัวของเขานั้นค่อนข้างที่จะใหญ่โตกว่าพวกสลามทั่วไปเป็นอย่างมาก และตัวของมันนั้นก็ยังเป็นน้ำเมือกสีขาว แถมหน้าตาของมันนั้นก็ยังน่ากลัวใช้ได้เลยครับ โดยรูปร่างหน้าของมันนั้นจะคล้ายกับหัวกะโหลกที่มีดวงตาสีแดง หากเรานั้นนับแค่นี้ตัวของเจ้า The Watcher นั้นก็ค่อนข้างเป็นปีศาจที่น่ากลัวใช้ได้เลยครับ Lisa Trevor จากเกม Resident Evil หากเราพูดถึงเกม Resident Evil และบอสภายในเกมนี้แล้วล่ะก็ พวกมันก็คือศัตรูที่เรานั้นต้องเอาชนะนั่นเองครับ แต่จะมีบอสสักกี่คนครับที่เรานั้นรู้สึกสงสารและรู้สึกเห็นใจให้กับพวกมัน แน่นอนครับว่ามันนั้นไม่ได้มีมากขนาดนั้น แต่มันก็มีเช่นกันครับ ซึ่งคนคนนั้นก็คือ Lisa Trevor นั่นเอง โดย Lisa Trevor นั้นเป็นหนึ่งในบอสที่น่าหดหู่และน่าสงสารที่สุดแล้วล่ะครับ ในอดีตตัวของเธอนั้นได้ถูกลักพาตัวมา เพื่อที่จะเป็นตัวทดลองให้กับการสร้างเชื้อไวรัสต่างๆ ตั้งแต่วัยเด็กของ Lisa Trevor นั้น เธอนั้นก็อยู่ในคุกใต้ดินตลอดครับ และเป็นตัวทดลองให้กับการสร้างเชื้อไวรัสต่างๆ มากมาย จนร่างกายของเธอนั้นได้เปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่มีความน่าเกลียดน่ากลัวไปครับ แม้ว่าเธอนั้นปรารถนาที่จะตายก็ตาม แต่ด้วยความสามารถในการฟื้นฟูร่างกายของเธอนั้น ก็ทำให้เธอไม่สามารถที่จะตายได้ครับ ตัวของ Lisa Trevor นั้นได้กลายเป็นตัวทดลองที่ถูกกระทำอย่างผิดศีลธรรมมากกว่า สิบ ปีอีกครับ ก่อนที่เธอนั้นต้องจบชีวิตลงในเหตุการณ์คฤหาสน์สเปนเซอร์ ซึ่งก็เป็นการปิดตำนานหนึ่งในบอสที่น่าหดหู่และน่าสงสารที่สุดลงไปด้วยครับ Rykard จากเกม Elden Ring เกม Elden Ring นั้นเป็นหนึ่งในเกมที่ค่อนข้างที่จะเล่นยาก และบอสแต่ละตัวก็สร้างความหัวร้อนให้กับเหล่าผู้เล่นมากมายเลยครับ แต่เรานั้นก็จะข้ามส่วนนั้นไปนะครับ ในที่นี้เราจะมาพูดถึงบอสที่มีความน่ากลัวและมีความสยองกันครับ ซึ่งบอสตัวนั้นก็คือ Rykard นั่นเองครับ Rykard นั้นได้ฉายาว่าราชาผู้ลบหลู่ครับ ส่วนสาเหตุที่เขานั้นได้ฉายานี้มาก็เพราะว่าตัวของ Rykard นั้นเป็นครึ่งเทพครับ แต่ตัวของ Rykard นั้นก็กลับยอมให้งูยักษ์นั้นกลืนกินเขาเข้าไป และการที่ครึ่งเทพนั้นยอมให้สัตว์ชั้นต่ำอย่างงูนั้นกลืนกินเข้าไป ก็เป็นการลบหลู่อย่างมากนั่นเอง ส่วนสาเหตุที่เขานั้นทำอย่างนั้นก็เป็นเพราะว่า Rykard นั้นต้องการชีวิตอมตะของงูยักษ์ครับ ตามตำนานแล้วกล่าวว่างูนั้นไม่มีวันตายครับ แม้ว่างูนั้นจะตายลงไปครั้งหนึ่งก็ตาม แต่สักวันหนึ่งตัวของมันนั้นก็จะคืนชีพกลับมา ตัวของ Rykard ที่ได้รู้เรื่องนี้จึงได้ยอมให้งูนั้นกลืนกินเข้าไป จนทำให้เขานั้นรวมร่างกับงูยักษ์ในที่สุดครับ แต่นั่นก็ทำให้ Rykard นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่จะว่ามนุษย์ก็ไม่เชิง งูก็ไม่ใช่ครับ ตัวของเขานั้นมีรูปร่างลักษณะเหมือนกับงู ผสมกับมนุษย์เลยครับ รูปร่างของเขานั้นบิดเบี้ยวผิดรูป เป็นงูที่มีแขนขาของมนุษย์ ส่วนหัวของ Rykard นั้นก็จะอยู่ที่ใต้คอของงูครับ และด้วยการผสมผสานที่บิดเบี้ยวผิดรูป จนเรานั้นไม่รู้ว่าจะเรียกสิ่งนี้ว่าอะไร ก็ทำให้ Rykard นั้นเป็นหนึ่งในศัตรูที่ค่อนข้างหลอนใช้ได้ทีเดียวครับ High Lord Wolnir จากเกม Dark Souls สาม ตั้งแต่ในอดีตแล้วความตายมักจะถูกแทนที่ด้วยรูปร่างของสิ่งไร้ชีวิต อย่างเช่น โครงกระดูกครับ และเมื่อเราได้เห็นโครงกระดูกนั่นก็หมายความว่า ความตายนั้นได้คืบคลานเข้ามาหาเราแล้วนั่นเอง และลอร์ดโวเนียนั้นก็เป็นตัวแทนแห่งความตายจากเกม Dark Souls สาม ครับ โดยลอร์ดโวเนียนั้นจะมีรูปร่างเป็นโครงกระดูกขนาดยักษ์ มีมงกุฎสวมไว้บนหัว เพื่อแสดงว่าตัวของเขานั้นเป็นราชาแห่งความตาย ตัวของลอร์ดโวเนียนั้นมีพลังที่จะสามารถเรียก undead มาเป็นลูกสมุนได้ครับ อีกทั้งเขานั้นยังมีพลังที่จะสามารถสร้างดาบขนาดยักษ์เพื่อใช้มันฟาดฟันใส่ศัตรูได้อีกด้วย ในการเผชิญหน้ากับลอร์ดโวเนียนั้น เรานั้นจะรู้สึกเหมือนกับว่าต้องต่อสู้กับความตายเลยครับ และสถานที่ที่เรานั้นได้เผชิญหน้ากับลอร์ดโวเนียก็โคตรจะหลอนเลยครับ มันนั้นให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นความมืดที่ไร้ที่สิ้นสุดเลยครับ The Keeper จากเกม The Suffering ชายร่างอ้วนหน้ายิ้มที่มีหญิงสาวอยู่ในท้องของตัวเอง ในอดีตนั้นตัวของเขานั้นมีชื่อว่าลูเทอร์ สติกเวล เขานั้นเป็นฆาตกรโรคจิตที่ชื่นชอบการสังหารและทรมานพวกผู้หญิง โดยหญิงสาวที่ตกเป็นเหยื่อของเขานั้นมีอยู่หลายสิบคนเลยครับ และหลังจากที่เขาตายไปแล้ว ตัวของเขานั้นก็ได้กลายเป็นปีศาจที่มีรูปร่างค่อนข้างจะผิดมนุษย์มนาโดยเจ้า The Keeper นั้นจะมีหญิงสาวอยู่ภายในท้องครับ และหญิงสาวเหล่านั้นก็จะมีใบมีดงอกออกมาตามร่างกายด้วย ตัวของเจ้า The Keeper นั้นก็จะใช้ใบมีดเหล่านี้เพื่อโจมตีผู้เล่นครับ อีกทั้งเวลาที่เขานั้นปรากฏตัวขึ้น เขานั้นก็จะมาพร้อมกับลูกน้องที่กลายเป็นเหยื่อของเขานั่นเอง ซึ่งนั่นก็จะสร้างความรำคาญให้กับเราเป็นอย่างมากเลยครับ ในการเผชิญหน้ากับเจ้า The Keeper Clicker จากเกม The Last of Us Clicker นั้นก็คือผู้ติดเชื้อจากเกม The Last of Us นั่นเองครับ ในโลกของ The Last of Us นั้นสิ่งที่ทำให้มนุษย์นั้นเกือบสูญพันธุ์ไปก็คือเชื้อไวรัสนั่นเองครับ และ Clicker ก็เป็นผู้ติดเชื้อนั่นเอง โดยเจ้า Clicker นั้นเป็นผู้ติดเชื้อระยะที่สามครับ ซึ่งมันนั้นก็จะแตกต่างจากผู้ติดเชื้อระยะที่หนึ่งและระยะที่สองพอสมควรครับ เพราะระยะนี้นั้นมันนั้นได้แปรเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นสิ่งที่ไม่เหมือนมนุษย์อีกต่อไปครับ โดยเจ้า Clicker นั้นจะมีหัวที่คล้ายกับเห็ด ซึ่งสิ่งนี้ก็มาจากเชื้อไวรัสที่ทำให้สมองของพวกเขานั้นแปรสภาพไปครับ โดยระยะนี้พวกเขาก็จะสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปแทบจะทั้งหมดแล้วล่ะครับ พวกเขานั้นมีพละกำลังที่เหนือกว่ามนุษย์ทั่วไปถึงหลายเท่า อีกทั้งเจ้า Clicker พวกนี้นั้นยังไม่รู้สึกเจ็บปวดและหวาดกลัวอีกด้วย นั่นจึงทำให้มันนั้นเป็นตัวอันตรายอย่างยิ่ง หากผู้เล่นนั้นพบเห็นก็ควรจะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับมันครับ Rasklapanje จากเกม Resident Evil หก ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในอาวุธชีวภาพที่ถูกสร้างขึ้นมาครับ ตัวของมันนั้นกำเนิดขึ้นมาจากซีไวรัส หากบริษัทอัมเบลล่าปรารถนาที่จะสร้างอาวุธชีวภาพที่มีทั้งความแข็งแกร่งและความถึกทนแล้วก็พวกเขาถือว่าทำสำเร็จครับ เพราะเจ้าตัวนี้แค่หน้าตาของมันก็ข่มขวัญคู่ต่อสู้ได้แล้วล่ะครับ มันนั้นเป็นสัตว์ประหลาดผิวสีดำไม่มีดวงตา แต่สิ่งที่เป็นจุดเด่นของมันที่สุดก็คือความสามารถในการฟื้นฟูและพละกำลังของมันครับ แม้ว่ามันนั้นเคลื่อนที่ค่อนข้างที่จะช้าก็ตาม แต่ความถึกทนของมันนั้นเราดูถูกไม่ได้เลยครับ แม้ว่าเรานั้นจะสามารถทำลายส่วนหนึ่งของร่างมันได้ก็ตาม แต่มันก็ยังไม่ยอมตายง่ายๆครับ เพราะมันนั้นยังสามารถสร้างร่างของมันขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง ในการเผชิญหน้ากับมันก็ให้ระวังดีๆด้วยล่ะครับ Needler จากเกม Silent Hill Homecoming โดยเจ้า Needler นั้นก็เป็นหนึ่งในศัตรูจากเกมนี้ครับ รูปร่างของมันนั้นจะเป็นมนุษย์เพศชาย แต่หัวของมันนั้นก็กลับอยู่ข้างล่าง ส่วนแขนและขาของมันนั้นก็ถูกแทนที่ด้วยใบมีด การเคลื่อนไหวของมันนั้นก็จะคล้ายๆกับแมงมุม อีกทั้งเจ้าตัวนี้นั้นยังสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างว่องไวอีกด้วย การเผชิญหน้ากับมันจึงยากพอสมควรครับ ในการต่อสู้กับเจ้า Needler นั้น เราต้องกะจังหวะดีๆ และคอยหลบการโจมตีของมันให้พ้นก่อนครับ หลังจากนั้นเราค่อยสวนกลับครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ ศัตรูสุดหลอนใน อี พี ที่ สี่ ใน อี พี นี้นั้นท่านผู้ชมถูกใจตัวไหนเป็นพิเศษบ้างหรือเปล่าครับ สามารถคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ